สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำท่อน intro เพลงที่ใช้เทคนิคการเกากีตาร์แบบง่ายๆนะครับสามเพลง ซึ่งเป็นผลงานของพี่เสก โลโซนะครับ จะประกอบด้วยเพลงที่มีหนึ่งคอร์ด สองคอร์ด แล้วก็สามคอร์ดในท่อน intro นะครับ เพลงแรกที่มีหนึ่งคอร์ดก็คือเพลงแม้ว่านะครับ เพลงที่สองเพลงที่มีสองคอร์ดก็คือเพลงอมพระมาพูดครับ เพลงที่สามเพลงที่มีสามคอร์ดก็คือเพลง สิบสี่ ครั้งครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นที่ผมแนะนำสามเพลงนี้สำหรับมือใหม่ที่เริ่มเกากีตาร์แล้วเล่นเป็นเพลงนะครับสำหรับสามเพลงที่แนะนำนะครับ เพลงแรกเนี่ยจะเริ่มจากเพลงที่ใช้คอร์ดเดียวก่อนนะครับ คือเพลงแม้ว่าของพี่เสก โลโซนะครับ คอร์ด E minor ครับ คอร์ดเดียวเลย วิธีการเกานะครับง่ายมากสำหรับมือใหม่ครับ เราก็จับคอร์ด E minor ปกติเลยนะครับ สายห้าช่องสอง สายสี่ช่องสอง เกา อ่าเราจะเกาวนแบบนี้นะครับในท่อน intro เกาสายหก ห้า สี่ ห้า อ่าแล้วดีดสายห้าซ้ำอีกรอบพร้อมกับสไลด์ไปช่องสี่นะครับ ตอนเราสไลด์มาปุ๊บอ่าเราปล่อยฟอร์มคอร์ด E minor เลยจับแค่โน้ตเดียว แล้วก็ดีดสายเปล่าสายสี่ อ่าย้อนกลับมาดีดสายห้าแล้วก็สไลด์ถอยกลับไปช่องสองตรงนี้ค้างระยะสัดส่วนโน้ตนิดนึงนะครับ อ่าก็จะเป็น แบบนี้นะครับแล้วก็เกาแบบนี้ซ้ำกันครับจนถึงช่วงที่จะทิ้งคอร์ด E minor ให้นักร้องขึ้นร้องนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงที่ผมแนะนำนะครับในการเกากีตาร์สำหรับมือใหม่ เพลงต่อไปจะใช้สองคอร์ดครับเพิ่มมาอีกหนึ่งคอร์ดคือท่อน intro เพลงอมพระมาพูดนะครับของพี่เบิร์ดพี่เสก อ่าเราจะใช้คอร์ด D minor กับคอร์ด C major นะครับจับคอร์ดปกติเลยเป็น Open Form นะครับ อ่าเกาง่ายมากครับก็คือพอจับ D minor ปุ๊บเราเกา สายสี่ สาม หนึ่ง แล้วเราจะดีดสายหนึ่งซ้ำอีกหนึ่งทีแต่ว่าเราจะเปิดเป็นสายเปล่ายกนิ้วชี้ออกครับ อ่าแล้วก็มาคอร์ด C major นะครับ เราก็จะเกา ห้า สาม สอง หนึ่ง แต่ว่าเราจะเติมนิ้วก้อยมาที่สายสองช่องสามด้วยครับ เกาแบบนี้นะครับสลับกัน อ่าแล้วท่อน verse เราก็ยังคงเล่นแบบนี้นะครับท่อนที่มีนักร้องขึ้นช่วงแรกนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเพลงที่สามเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งคอร์ดละเป็นสามคอร์ดนะครับ เพลงนี้คือเพลงสิบสี่อีกครั้งของพี่เสก โลโซครับ จะเห็นว่าผมจับฟอร์มคอร์ด C ตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้เล่นแค่คอร์ด C คอร์ดเดียวนะครับเราจะใช้ทั้งหมดสามคอร์ดแต่เราจะเปลี่ยนตัวเบสเฉยๆนะครับเราจะใช้คอร์ด C major คอร์ด D minor E minor วนกลับมา D minor อ่ะแล้วก็วนอีกรอบนะครับส่วนวิธีการเกาเนี่ยเราจะเปลี่ยนแค่ตัวเบสอย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนแรกเราจะเกา ห้า สอง หนึ่ง สอง พอมาคอร์ด D minor ปุ๊บเรายกนิ้วกลางออก อ่าแล้วเราจะเกาสายเปล่าสายสี่ ก็ดีด สี่ สอง หนึ่ง สอง พอมา E minor ปุ๊บแล้วก็กดนิ้วกลางลงไปที่สายสี่ช่องสองเหมือนเดิมตรงนี้เราก็จะได้โน้ตตัว E ละนะครับเกา สี่ สอง หนึ่ง สอง กลับมา D minor อีกแล้วก็ปล่อย เก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง อ่าแล้วเราก็วนใหม่นะครับ อ่าเป็นแบบนี้ครับเพลงสิบสี่อีกครั้งนะครับอันนี้ก็คือสามเพลงที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเกากีตาร์ท่อน intro เพราะๆแบบไม่ยากนะครับซึ่งสามเพลงนี้ผมเคยแยกทำสอนแบบละเอียดแล้วนะครับทั้งสามเพลงเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจเพลงไหนเป็นพิเศษอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถค้นหานะครับชื่อเพลงแล้วก็ตามด้วยชื่อช่อง TeTae Rock You แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับถ้าใครสงสัยใดๆนะครับคอมเมนต์สอบถามได้เลยครับสวัสดีครับ